สวัสดีค่ะนักเรียน ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องการปฐมพยาบาลเมื่อบาดเจ็บจากการเล่นนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถเทพวงศ์ค่ะ เรามาดูสาเหตุของการบาดเจ็บจากการเล่นนะคะ การเล่นคนเดียวหรือการเล่นกับเพื่อน บางครั้งอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้ได้รับบาดเจ็บ เช่น แผลถลอก ฟกช้ำ ศีรษะแตก โดยสาเหตุของการบาดเจ็บจากการเล่นมีดังนี้นะคะ 1. การเล่นของมีคม หรือใช้อุปกรณ์ที่มีความแหลมคมทำให้เกิดแผล 2. การวิ่งเล่นโดยไม่ระมัดระวังทำให้หกล้ม เกิดบาดแผลถลอกฟกช้ำได้นะคะ 3. การเล่นใช้กำลังรุนแรงทำให้ร่างกายบาดเจ็บและมีอารมณ์โกรธโมโหทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ชกต่อย ทำร้ายร่างกายกัน 4. การเล่นปีนป่ายบนที่สูง เช่น ต้นไม้ โต๊ะ ขอบหน้าต่าง อาจทำให้พลัดตกลงมา ได้รับบาดเจ็บนะคะ 5. การเล่นใกล้สถานที่อันตราย เช่น สระน้ำ อาจทำให้พลัดตกน้ำ หรือจมน้ำ การเล่นริมถนน อาจจะทำให้ถูกรถเฉี่ยวชนได้นะคะนักเรียนนะคะ ดังนั้นการเล่นในน้ำ สระน้ำอาจจะทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนจะเล่นก็ควรจะมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ต่อไปเรามาดู การปฐมพยาบาลบาดแผลถลอกนะคะ การปฐมพยาบาลหมายถึงการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บ เพื่อลดหรือบรรเทาความรุนแรงของอาการ ป้องกันความพิการก่อนส่งไปรักษากับแพทย์ ได้อย่างถูกต้องนะคะ บาดแผลถลอกคือบาดแผลที่ผิวหนังหลุดออกไป เป็นแผลตื้นๆ มีเลือด ออกไม่มาก ส่วนใหญ่เกิดจากการที่ผิวหนังกระแทกหรือ ครูดกับ ของแข็งหรือ พื้นผิวที่ขรุขระ เช่นหกล้ม ถูกของแหลมคมเกี่ยวผิวหนังนะคะ บาดแผลนี้ก็จะมีเลือดออกเล็กน้อยนะคะ การปฐมพยาบาลบาดแผลถลอกทำได้ดังนี้ 1. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด ให้สิ่งสกปรกหลุดออก 2. ซับแผลให้แห้งด้วยผ้าสะอาดหรือสำลี 3. ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบๆบาดแผลเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ 4. ใส่ยารักษาแผลสด เช่น ทิงเจอร์ไอโอดีน ยาแดง ปล่อยให้แห้งโดยไม่ต้องปิดแผล การใช้ยาแดงรักษาแผลสดใส่บาดแผลถลอกนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดู การปฐมพยาบาลรอยฟกช้ำ รอยฟกช้ำคืออะไร คืออาการที่ผิวหนังบวมช้ำแต่ไม่ฉีกขาด และไม่มีเลือดออก ผิวหนังบริเวณฟกช้ำจะมีสีแดงคล้ำ เขียว หรือม่วง บางครั้งผิวหนังจะนูนขึ้นมา ถ้าเกิดที่ศีรษะก็จะเรียกว่าหัวโน ส่วนใหญ่เกิดจากผิวหนังถูกกระแทกด้วยของแข็ง เช่น ชนโต๊ะ ชนประตู นะคะ ต่อไปการปฐมพยาบาลรอยฟกช้ำทำได้ดังนี้ 1. ใช้ผ้าห่อน้ำแข็งหรือผ้าชุบน้ำแข็ง น้ำเย็นประคบบริเวณที่ฟกช้ำเพื่อลดอาการปวดบวม และบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้ทราบ เพราะถ้าหากอาการรุนแรงต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะคะ 2. หลังจากนั้น 1 วันใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นประคบบริเวณฟกช้ำเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นการใช้ความเย็นประคบแผลฟกช้ำจะช่วยลดอาการบวมได้นะคะนักเรียน ต่อไปเราจะมาดูการปฐมพยาบาลเลือดกำเดาไหล หลายคนก็เคยเป็นนะคะ เลือดกำเดาคือเลือดที่ไหลออกทางจมูก เนื่องจากเส้นเลือดฝอยในจมูกแตก การเล่นการรุนแรง เช่นเล่นต่อสู้ชกมวย อาจจะโดนจมูกทำให้มีเลือดกำเดาไหลได้นะคะ ดังนั้นการเล่นกันนักเรียนก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะ การปฐมพยาบาลเลือดกำเดาไหลทำได้ดังนี้ 1. ก้มหน้า ใช้มือบีบจมูกประมาณ 5-10 นาที โดยหายใจทางปากแทน เลือดจะหยุดไหลเองนะคะ 2. หากเลือดยังไม่หยุดไหล ให้ใช้ผ้าห่อน้ำแข็งวางบนดั้งจมูก แต่ถ้าหากเลือดยังไม่หยุดไหลอีก รีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้พาไปพบแพทย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปฐมพยาบาลนะคะ ให้นักเรียนนั่ง แล้วก็ก้มหน้า บีบจมูกไว้ 5-10 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ภาระงานในวันนี้ คุณครูก็ขอมอบหมายงานให้นักเรียนทำใบงานหน้า 18 ด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับในวันนี้ คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ